สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้บุญรอดพามาดูเจ้าVOLVOครับ อี ซี สองร้อยสิบ บี โรงงานหลวงครับ จำกันได้หรือเปล่า คันนี้ รอบก่อนนั้นผมมาถ่ายทีหนึ่ง ตอนที่ว่าเจ้าVOLVOคันนี้ ลงไปเปิดน้ำลุยขี้โคลนเกือบขึ้นบ่อไม่ไหว อ่ะ วันนี้สงสัยจะได้เลิกนะ อาจจะได้เลิกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่พอดีติดธุระ วันนี้ก็เลยแวะมาดูครับ ดูดูโอ้โห น้ำก็เริ่มแห้งนะฮะ น้ำก็เหลือไม่เท่าไหร่ แต่จะไปอยู่ด้านข้าง ด้านข้างทางนู้น นี่ ตอนนี้กำลังจะทอยดินขึ้นมาครับ ทอยดินขึ้นมาปั้นคูฮะ สงสัยจะตัดก้นบ่อมั้ง นี่ แนวแม็คโครช่างมาให้เรียบร้อยแล้ว สงสัยจะตัดก้นบ่อ เหวี่ยงดินขึ้นมาครับ ให้รอบ เหลือเท่าไหร่นู่น เดี๋ยวค่อยเอารถมาทอยออก ทีนี้ก็โยงก่อนครับ โยงปั้นคูก่อน อ่ะ ลุยคันเดียวเลย ไม่ต้องถามหาปลานะครับ โอ้โห จับกันขนาดที่ว่า ไม่เห็นไม่เหลือเลย ปลาไหลก็คงยังไม่มีมั้งเนี่ย ได้ข่าวว่าจะมีตัวช่วยนะ จะมีรถอีกคันหนึ่งมาช่วย แต่ยังไม่เห็นมาเลย หรือว่ารออีกสักหน่อยถึงจะมา อ่ะ ช่วงนี้เจ้าVOLVOเราก็ตัดก้นบ่อกันนะ ตัดก้นบ่อก่อนครับ เหวี่ยงดินทอยดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยมาดึง slope เอาทีหลัง ตัดก้นบ่อก่อนให้มันรอบ เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวก็ทอยออก ต้องใช้รถขนทอยออกครับ งานนี้น่าจะบัน น่าจะมันนะ เพราะว่าดูแล้ว ขี้โคลนเยอะซะเหลือเกิน นี่ น่าจะหนาประมาณห้าสิบเซนได้ นี่ก็ใกล้เวลาเลิกงานแล้วนะฮะ เหลือไม่กี่ ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเลิกแล้ว น่าจะเลิกแล้วครับ นี่ก็จะสี่โมงเย็นแล้วครับ อีกชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเลิก เลิกงานครับ โอ้โหทำไมไม่ลุยไปเปิด ลุยขี้โคลนไปเปิดน้ำให้มันแห้งไปเลยอะ เอาเครื่องสูบผมไม่เห็นแล้วนะ เครื่องสูบไม่เห็นแล้วสงสัยจะหยุดสูบแล้ว กะว่าเนี่ยจะเปิดตรงนี้แล้วจะเอาน้ำมาลงฮะมาลงแทนฮะ ไม่ต้องสูบแล้วเสียค่าสูบไปเยอะแล้ว น้ำเหลือแค่นี้ ชักร่องให้มันกว้างๆแล้วก็เปิดน้ำลงครับ ไม่ต้องสูบแล้ว หมดกับค่าสูบไปเยอะแล้ว โอ้โห เหนียวได้ใจเลยเนี่ยดินก็เป็นก้อนด้วย ไปเทงานเหมานี่ดีเลยเนี่ย เสียดายอยู่ไกลบุญรอด ถ้าอยู่ใกล้ๆจะมาขอสักหน่อยเอาไปลงงานเหมา ดูความลึกก็น่าอยู่ประมาณสัก เมตรหน่อยๆฮะ ที่ล้วงลงไปนะ เมตรหน่อยๆฮะไม่เกินเมตรห้าสิบหรอก ไม่เกินเมตรห้าสิบเซนครับที่ล้วงลงไปนี่ นี่ดีนะเป็นอาจารย์ชาย ถ้าเป็นหัวหน้าโจนี่ผมโดนแล้ว โดนระเบิดบอมแล้วระเบิดอะไรล่ะขี้โคนะดิ นี่โอ้โห ดินติดบุ้งกีเต็มเลยอ่ะสงสัยกำลังจะแคะ มีไม้แล้วครับ มีฟันแล้วมีไม้ไว้แคะแล้วแคะฟันบุ้งกีแล้วนี่ เปลืองน้ำมัน แต่มันติดบุ้งกีเยอะๆนี่มันเปลืองน้ำมันนี่ต้องออกหน่อยต้องออกหน่อย นี่ ผมถามว่าทำไมไม่ไม่ลงไปที่โคลนล่ะ บอกไม่กล้าครับ ตั้งแต่ตัวเดินเสียนี่ ไม่กล้าลุยขี้โคลนเลยใช้แบบนี้ดีกว่า แหวกไปเรื่อยๆครับเอาขี้โคลนออกแล้วก็แหวกเดินไปเรื่อยไม่อยากจะลุย เดี๋ยวกลัวตัวตัวเดินจะพังอีกอ่ะ แคะเสร็จแล้วครับแคะเสร็จแล้วตากต่อ อ่ะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จเองครับ แต่อย่าหยุดนะ <laughs> ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็เสร็จเองครับบ่อลูกนี้ จะใช้เวลากี่วันนี่ ยังไม่รู้เลยแต่เคยคุยกับอาจารย์ชายว่าน่าจะไม่เกิน สองอาทิตย์นะเต็มที่ น่าจะไม่เกินครับ อ่านี่นี่ปัดขี้โคลนออกครับ ไม่อยากลงแล้ว ขี้โคลน กลัวแล้วบอกว่ากลัวแล้ว กลัวตัวเดินจะพัง พังตรงไหนไม่ว่าถ้าพังในขี้โคลนงานเข้าเลยนะ เหนื่อยเลยนะเนี่ย เออ ช่างมาให้ระดับความลึกยังก็ไม่รู้ หรือเอาแค่นี้ก่อน อย่าไปเอามากนะ เอามากจะขาดทุนอีก เดี๋ยวรอให้ช่างมาวัดก่อน นี่ ระดับความลึกได้เปล่าก็ไม่รู้ น่าจะได้นะเพราะเขาเห็นเขาพูดกันว่าลงแค่เมตรเศษๆฮะ โอ้โห ทำไปทำมานี่ ดินไม่ใช่น้อยๆนะ เอาออกแค่นี้จริงอยู่ แต่ดูปริมาณพื้นที่ดิ โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะครับ ดินนี่ เหงาหรือเปล่าเนี่ย ทำงานคนเดียวเนี่ย ถ้ามีอีกสักคันนี่โอ้โห คงสนุกนะ อยู่คันเดียวนี่เหงา โอ้ ดินก็ไม่แข็งเท่าไหร่นะ ดูการตักนี่ฟลุกซุบเลย นี่สงสัยจะลงงานมาได้สองวันแล้วมั้ง อ่ะ ดันมาพี่ ดูดันมาพี่ มันยังเหลืออีกเยอะ มันยังเหลืออีกเยอะ ที่ว่างอะ รอยที่ขุดลงไปตรงนี้ฮะ ที่ว่าตั้งเครื่องสูบ เออ ยังเหลืออีกเยอะ เวียงมาเลย เวียงมาเลย เออ เอาเอาเอา <laughs> อย่าให้มันไหลลงไปดิ โอ้โห ดินเป็นก้อนนี่จังเลยเนี่ย อ่ะ นี่นักเรียนก็เลิกแล้ว กลับบ้านกันแล้วฮะ เออเออ อีกสักหน่อยก็ได้จอดแล้วครับ ได้จอดพักเหมือนกัน เออ ดันเข้าไป ดันเข้าไป มันมีหลุมอีกเยอะ ไปวานิชวรนอยยกเกษตรอ่ะยกเกษตรชันชายสู้ๆต่อไป เป็นกำลังใจให้ครับสู้ต่อไป ทำไปเรื่อยๆเอา อ่ะวันนี้ผมก็ พามาดูเจ้าVOLVOนะลงงานหลวงแล้วลงแล้วครับลุยแล้ว ตอนนี้ก็ตักดิน ขึ้นฝั่งก่อน สักสามด้านก่อนสงสัยถ้าจะวิ่ง หกล้อวิ่งหรือทอยดินนี่น่าจะวิ่งขึ้นช่องนู้นนะตรงฝั่งนู้นแน่ คงจะไม่ฝั่งนี้หรอกเพราะว่าเริ่ม เอาดินมาปิดทางฝั่งนี้แล้ว ถ้ามีการทอยดินวิ่งดินนี่น่าจะวิ่งออกทางนู้นครับ ตรงสะพานนู้นตรงท่อฝั่งนู้นนะฮะ น่าจะมันดีนะที่โคลนเยอะเงี้ย คงจะลื่นหน้าดู อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ บุญรอดสวัสดีครับ